เฟซบุ๊ก เพจพรรคเพื่อไทยโพสต์ข้อความของนายเลิศศักดิ์พัฒนชัยกุลสสเลยและกรรมการบริหารพรรคและคณะทำงานเศรษฐกิจพรรคเพื่อไทยที่เตือนรัฐบาลเกี่ยวกับการจำหน่ายสลากดิจิทัลผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังโดยมีรายละเอียดตอนหนึ่งว่ารัฐบาลควรดูตัวอย่างของหวยบนดินในสมัยพรรคไทยรักไทยที่สามารถทำรายได้และไม่ไปกระทบตลาดเดิมผู้ค้าสลากเดิมที่ทำมาหากินอยู่แล้วซึ่งถ้าพลเอกประยุทธ์คิดอะไรไม่เป็นจะลอกการบ้านก็ได้ไม่ห่วงลิขสิทธิ์ใดๆนายเลิศศักดิ์ยังวิจารณ์อีกว่าหนึ่งรัฐบาลจะใช้การขายสลากดิจิทัลเป็นแนวทางหลักในการแก้ไขปัญหาขายสลากเกินราคาและจะเพิ่มปริมาณสลากมากขึ้นอีกหรือไม่เพราะการเพิ่มปริมาณสลากเพราะหากมีการเพิ่มปริมาณสลากที่จะซื้อขายผ่านแพลตฟอร์มมากขึ้นจะยิ่งส่งผลกระทบต่อผู้ค้าสลากรายย่อยที่หาเช้ากินค่ำที่ไม่ได้รับการจัดสรรโควต้าสลากอีกจำนวนหลายแสนคนที่จะต้องตกงานนโยบายสลากดิจิทัลเพียงแค่ตอบสนองรัฐบาลว่าแก้ปัญหาได้แต่ส่งผลกระทบต่อกลุ่มคนผู้ค้าอีกจำนวนมาก สอง จากกรณีที่ผู้อำนวยการกองสลากมีการเสนอให้ยึดโควต้าสลากจากตัวแทนจำหน่าย แปดพัน รายจำนวน หก ล้านฉบับที่ถูกกล่าวหาว่าขายสลากเกินราคาให้กับแพลตฟอร์มออนไลน์นั้นขอถามว่าสำนักงานสลากจะคืนสิทธิ์ดังกล่าวให้กับผู้ค้าสลากหรือไม่เหตุเพราะว่าศาลได้วินิจฉัยยกคำร้องไม่ปิดเว็บไซต์ดังกล่าวพรรคเพื่อไทยเห็นว่าการบุคคลและกล่าวหาผู้ประกอบการโดยขาดความรอบคอบของทีมเฉพาะกิจรัฐบาลเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุเป็นความเคยชินที่เคยปฏิบัติในสมัยรัฐบาลคสช.ที่มีมาตรา สี่สิบสี่ เป็นเครื่องมือ สาม กรณีการเพิ่มสิทธิ์ซื้อจองสลากกินแบ่งผ่านธนาคารกรุงไทยให้กับผู้ค้าสลากรายย่อยจำนวน สองแสน สิทธิ์ที่กองสลากกำลังดำเนินการคัดสรรอยู่นั้นสำนักงานสลากจะประกาศรายชื่อผู้ได้รับสิทธิ์เมื่อใดและกระบวนการนี้จะมีความโปร่งใสเพียงพอหรือไม่ไม่ให้มีเพียงพิธีกรรมและจัดสรรสลากให้พวกพ้องของผู้มีอำนาจเท่านั้น